อุ๊ยตะ อุ๊ยตะ เคโล เปิดมาไปเห็นเคโลนอน เปิดกล้องมาไปเห็นเคโลนอนหลับสอดสอด โอ้ย แพงไว้นอนกลางคืนนี่เด้อลูกหลาเด้อ เมื่อคืนนี่ตีสองยังบ่นอนนะเจ้าหานะ เออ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 โอ้ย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  จะแม่นบูดได้จะแม่นแว้ได้ซบนะ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน สบายดี เคโลนอนแล้วแม่ลิงก็สิไปหน้าแล้วเนาะพี่น้องวันนี้ แม่ลิงก็กาเกียมสิไปหน้าแล้ว สิออกไปหาปลูกในหญ้าให้มันแล้วเนาะ เมื่อนี้ก็สร้างมากคือเก่า ได้ยินว่าสิเทพื้นทางหน้าบ้านเนาะพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งว่าเทแล้วหรือยัง ว้าวเทแล้วแล้ว เทแล้วพี่น้อง เทแล้ว โอ้ เทแล้วเรียบร้อย เทสองห้องเนาะ เทสองห้อง
มันชุดอยู่บ่ก่อนมัน เออแวงเอาเอา
อันแม่เลี้ยงอยากให้มันได้ เป็นอันเรียบกันเลยเนาะพี่น้องมันย่างมันจังบ่ตกผนักเนาะ
มันหัวที่ยุ่ง
เวลาลูกย่างแล้วย่างจังบ่ตกผนัก
ไม่ละลายเอามาทางบางทีมันบางแล้วเนาะ
ก็เลยได้ใส่ดินเปลืองในจักหน่อย อันนี้ก็สิเทคือกันพี่น้องอันนี้ก็เทพื้นไว้ หัก
ก้อนเดียว
อันนี้ก็เทพื้นไว้คือกัน
ใช่ไม่
อืม โอ้ อันนี้ก็เป็นขี้ตะปวก แต่กะยาเนาะเป็นขี้ตะปวกกะยามันเพราะว่ายังสิได้ปูกะโหลอยู่เนาะพี่น้องยังสิได้ปูกระเบื้องอยู่
มาบ่ถึงก็อ่านเอาแล้วก็ตัดทิ้ง
ยังสิได้ปูกระเบื้องคือเก่า
คือแล้วบัดนี้
สบายดีบ่ลุง
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน สบายดีอีกรอบเนาะ หลังจากอัน สั่งเพิ่นเทพื้นเลี้ยวเรียบร้อยแม่ลิงก็ออกมาหน้าแล้วพี่น้อง ออกมาหน้ากับลิงลิง
น้องมีบุญอยู่เฮือน
น้องมีบุญนอนนอนอยู่เฮือน
นอนอยู่เฮือน
แม่น ออกมาหอดกับมานั่ง พากันมากินข้าวสองแม่ลูกกินข้าวแล้วแล้วก็พักผ่อนแล้วก็สิลงไปปลูกหญ้าพี่น้อง บ่ไหวเนาะบ่ไหวแห้งเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่น้องมีบุญเอ้ย บ่นอนพี่น้องเอ้ย เล่นเล่นอ้อไอ้แฮะเล่นให้อุ้ม ตีสองกว่ายังบ่นอน ยังบ่นอนพอเถื่อเนาะ
เอาไม่อยากเรียนน้ำเฮา
อืมเอ้ยลิงน่ะรับตาเอ้ยลิงน่ะ
น้ำปลาดิเด้บักคำมันมันบ่โดนนะ
แม่น
น้ำปลาเลือดก่อน
ลิงนอนกลนคุกคุกก็เลยอัน พากันออกมาหน้าสิมาปลูกหญ้าคือเก่าพี่น้อง แต่บ่ทันได้ลงดอก <laughs> ยังนั่งพักผ่อนแล้วก็กินข้าวแล้ว มีเวลาปลูกแต่มื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะพี่น้อง มื้อฮื้อกะ มื้อฮื้อกับวันพฤหัสกับวันที่สิบห้าแล้วเนาะ วันที่สิบห้าก็สิได้ไปมุกดาหารแล้ว สิไป ลิงไปนำอยู่บ่เด้ เอ้ยสงสัยบ่อยากไปนำดอกพี่น้อง
อย่าไปน้ำ
ฮะ
อย่าไปน้ำ
ไปไส
มันมีกันแล้วเด้ อย่าไปน้ำมาลุงมันมีกันเล่ม
<laughs> ขี้ฮอนแต่กะแล่มนะ
อยากกินกันเล่ม
อืม ขี้ฮอนแต่กะแล่มนะ
อยากกินกันเล่ม
อืม กินอยู่บ้านก็ได้ดอกกะแล่ม
อืมอยู่บ้านมันบลา
อยู่เฮือนนั่นเด้ เฮือนสิบล้อหั่นน่ะ
คิดหลบบ่มา
กินอยู่บ้านก็ได้คันอยากกินกะแล่มอยู่เฮือนเด้อ ไปนำอยู่บ่
ไปน้ำ มันมีกระแลมน้ำ
<laughs> ขี้ฮอดกะแล่ม
อื มเอาเขาก็คิดหอดแม่
หือ
เขาก็คิดแม่หอดแม่แม่บ่หาเงิน
ให้เงินยัง
เขาก็คิดแม่หอดแม่เขาอยากไปน้
อื
ำ
มซอยปลูกหญ้าเด้อจะให้มันแล้ว
โดย
คันอยากไปนำ
โดย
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 หญ้าก็สิปลูกมะลิงก็สิปลูกให้มันแถวไร่นาที่มันเป็นไร่นาว่างอะนะพี่น้อง หม้องมันว่างแล้วก็สิปลูกใส่จนหมด ก้นคุ้มปลูกมันจั่งแตกกอเนาะ แต่แม่ลิงเห็นนั่นเห็นนั่น เห็นในรูปเนาะที่เขาลงขายอ่ะ เขาไถแล้วเขาก็ปลูกเลียนยาวไปเลย แต่ว่าแม่ลิงบ่ได้ไถแม่ลิงขุนคุ้มเอา ขุนคุ้มห่างๆ ขุนคุ้มห่างๆให้มันแตกกอไป ไปปลูกหญ้า
ปลูกใหญ่ใส่
พู้นแหล้วอยู่หม้องเก่าหั้นพู้น ปลูกบ่ทันได้หมดซ้ำ
ก็บอก เอ้าก็บอกปลูกไก่
ฮะ
กูกูไก่แท้
อ้าวก็ปลูกอยู่ไร่นาบ่มีหม้องปลูกเนาะ
เอาปลูกนี่น่ะ
อืม อันนี้เอาไว้ปลูกอันอื่นปลูกหญ้าไปปลูกอยู่เทิง
เอานี่เอาไว้ปลูกปลูกโม
โดยบักโม่กำลังออก
ออกเลย
อืม
มันเปียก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 ว่าน้ำไม่บุดปลูกเออบ่มักไม่บุด
อืม อืม
มักไม่คัน
อืม
เอาคนกับตักมันคันนั่นบ่
มาหยัง
เอาบักโมน่ะ
อืม
ส่งยังแม่
ไปเตรียมโต เก็บหญ้า
เก็บโตยังเรายังเก็บปืนอยู่
อาหิบเก็บ หญ้ายังเป็นเครื่องกระสอบพุง ไปเด้อไป แม่ไปเอาเสียมนะลูก หาเสียมจกบ่เห็น กำลังสิมาปลูกปลูกก็สิปลูกหมองเก่าหั่นแหละพี่น้องขุดขุดเห็นยาวๆไปคือเห็นนั่น แม่ลิงหาก็ไปเห็นนั่น ที่เขาอันเฮ็ดขุดยาวๆไปเนาะ บ่ได้ไถก็สิเอาเสียมขุดเอานะพี่น้อง หมาเห่าอีหยังบัดนี้ สงสัยเป็นงู สงสัยเป็นงูแน่เลยเวียนอยู่งูเห่าบ่ งูเห่าบ่ คือเวียนมันแท้ ตอนแรกคิดว่าเพิ่นเห่าคน เห่าขับถีบขับแดด โอ้มันเลี้ยงกระตาบดี เห่าหยังลูก โอ้ยเห่างู งูอีหยัง งูอีหยังอะนะ งูอีหยัง สงสัยเป็นงูเห่าบ่ มันคือสัน อย่าไปเห่ามันไปมันไปลูกมาไปไป มาเด้อจะมันตอดเจ้าเด้อ ไอ้ลิงลิงมาแล้วผู้ เดที่ปลูกกับลิงลิงเมื่อวานนะพี่น้องขุดเป็นคุ้มเป็นคุ้มไป ขุดเป็นคุ้มบัดนี้ก็สิมาขุด ขุดให้มันจอดกันบัดนี้ เด้ ขุดสระให้มันจอดกัน เป็นคลองเป็นคลอง มาเด้อ ลิงลิง ฮะ ลืมยังลูก คู่ในสาย นะนี่ โดยสิปลูกอยู่ มาเด้อมาเด้อ ไปเลี้ยงเหลงเฮ็ดหยังก็นั่งคักแท้
อืมหนา
ปลูกหญ้า โอ้ยมาดูแท้เนาะปลูกหญ้าไว้ให้หยังลูก
เห็นว่า
ให้งัว งัวร้อยบ่
ดอยก็งัวหนอกงัวลอย
อืม กับงัวน้องกับงัวลอย
แม่ งัวไอ้คอม
อืม
กับงัวแม่บุตร งัวประตู
อืม อืม
เป็นผู้กนน้ำกัน คนน้ำกันบ่
อืม พูด
นี่คุณได้กว่า
เออ เก่งเก่ง สิเลียอยู่บ่มื้อนี้ซองไม่รู้
แล้วช่วยกันนี่แล้ว
โอ้ย ฮะ
แม่ว่าแม่ลืมตูหนัง
โอ้ ซอยกันแล้วแล้วบ่ลูก
อืม
อืมกันซอยกันแล้วแล้วไว้บ่
เดี๋ยวไว้
โอ้ซอยกันซะเฮา
กันใส่กันคนนับกัน
อืม อืมสู้ๆเด้อ
เมื่อในเสียมหักว่ากูกับเพชรเสียมหัก
ฮะ
เสียมหักนี่
เสียมหัก
มันหักเอกมัน
เสียมแตก
เสียงแตก
อืม สู้ๆเด้อปลูกหญ้า
มัน เสียมแตกมันเองมัน
อืมสู้ๆเด้อปลูกหญ้า เยอะ
โดยิน เจสู้ได้พวกหยา
อืม
ก็ย้ายมาปลูกหญ้าน้ำเฮาเด้อ
เออคุณยาย <laughs> ปลาลุงเอ้ยมาปลูกหญ้าน้ำลิงลิงเด้อ <laughs> ปลูกหญ้าซอยลิงลิงแน่ว่าสิ
หญ้าชายดิ้งดิ้งแน่
ปลาลุงบ่มาปลูกหญ้ากะ บอกปลาลุงนะแม่ปลาลุงเอ้ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลิงลิงในเด้อเป็นกำลังใจให้ลิงลิงในเด้อ
บ๊ายบา ย
อ้าวว่าสิบ๊ายบายเว้านะแม่เว้าดู
มันยายอยากจะเห็นหญิงดิ้งดิ้งเด้อ
ออกไหม เห็ดงามๆเห็ดงาม
คนแม่ เอายัง
ๆนบงามๆก่อน
ก็ยายดิ้งดิ้งเด้อ
ปลาลุงเอ้ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลิงลิงในเด้อ
ลุงเอ้ย เดี๋ยวติดตามให้แซ่ลิงลิงเด้อ
<laughs> บอกกับบ่ท้อง
ฮะเอาบุเป็น
บอกบ่เป็น <laughs> บอกบ่เป็น
ยังหน่อยอยู่
ยังหน่อยบ่ โอ้ยังหน่อยโอ้
แม่บอกให้ไปน้ำ
หืม
เขายังหน่อยปลุกไม่ได้มันเมื่อย
อืม
เนี่ย เขาก็ให้ไปน้ำ
อืม
เขายังหน่อยอยู่
อืม
เขาไปเป็น
ไปใส่
เขากินขนมได้
อือฮึ
แม่มีเงินบ่
บ่มีแหละ มีไว้นมมีมีกระแพงไว้ให้ซื้อให้นมให้น้อง แพงไว้ซื้อนมให้น้อง
คุณยายบุพักเงินหลาย
<laughs>
หลายสิ
ผากเงินหลายๆมาสิไปเฮ็ดหยัง
เงินที่กันน้ำ
ซื้อขนม ระหว่างผากเงินกับผากขนมลิงลิงสิเอาหยัง
ว่าในบทเอาเงินหายแม่คือเอาเงินเฮาแต่ว่าเอาเงินหายนี่
เอาตอนได้ เอาตอนได้
ตัวนี้แหละแม่บ่หายเงินนะ
อืม
แม่บ่เอาหาย
อืมเอากระเดียวว่าหยอดกระปุกไว้ไปโรงเรียน ระหว่างระหว่างงานป้าลุงเอาขนมให้กับเอาเงินให้สิเอาตัวใด
อย่าเอาเงิน อย่าเอาเงิน
<laughs> บ่เอาว่าซะขนม
เอา
ขนมบ่เอาว่าซะ
เอาอยากเอาเงิน
ขนมเด้
ขนมไม่เอาซื้อเอา
<laughs>
ซื้อซื้ออยู่หมกผู้ขนมนะ
ขนม ขนมซื้อเอา
ซื้ออยู่หมกผู้
อืมซื้อไก่แท้ได้สิมีค่ารถไปซื้อเฉพาะค่ารถก็หมดแล้วสิไปซื้อขนมอีก
เอาขี่รถ
ค่ารถเอาไปกินหมด
ขี่รถนำลุงตี้
ลุงใช้
เอา
เดี๋ยวขี่รถสายทาง
ลุง เอาลุงของโทรหน้าว่านน่ะ ลุงโทรว่าว่านน่ะ
ลุงใช้
ลุงโทรมาว่าน พาน้องไปห้องหมอเห็นลุงได
โทร อืม
ที่รถลุงตี้
อืม
สองอย่างแล้วแค่ยังบอย
แน่ลองเพลงแหละฮอดบ่ปลูกซ้ำสิแล้วอยู่บ่เด้มื้อนี้
นี่ จังบอย สงจังเวทแสจังลอยจงยังนิ่งเลยแสจังบอย นั่ง
ปาดพี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยหน่อยพี่น้อง เบิ่งซอยข่อยแหน่อีหยังอันนี้ ฮะ ฮะ ห้างอีหยังอันนี้
บ่จ้า
ห้างนกกระจอกบ่
ครับ
เอาขี้ดินใส่หัวเห็นหยังวันนี้
บ่ เอามันปิว
มันปิว มันปิวแล้วขี้ดินลูบไว้
มันปิว มันปิว ห้องห้องกัน ปุ้ม
อื
จะให้แบบนั้น
ม ลิงเห็นยังปลูกหญ้าปลูกไว้ๆแน่มึงแน่ยังมักลายนี่ เห็นไหมนี่ลายหนึ่ง โอ้ยอย่าใส่ลายปะนาน อีหลา ใส่น้อยๆเลยลูก มันสีงามลูกมันสีออกงามกันโพด
น้อย
อืม
หนึ่ง สอง
ปลูกหญ้า
สี่
ยังมาหอดใส่พี่น้องห่างก็ได้สามคลอง
ห้า
ห่างก็ได้สามคลองสี่คลอง มาฮอดนี้แม่ลิงก็สิขอจบคลิปเลยเด้อพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเผาปลูกเผาแล้วเผาเมื่อพี่น้องเอ้ย เผาเมื่อหาลูกชาย
หิวน้ำแหละ
อยู่น้ำแหละ
เมื่อยแม่บุเฮ็ดซอยให้
เผาเมื่อหาลูกชายน้องมีบุญเนาะสงสัยตื่นน่ะ
แม่บุเฮ็ดซอยให้ก็หิวน้ำ